สามดอกจ้ะพี่น้อง เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เหง้าเดียวกันจ้ะพี่น้อง
เปิดครับ
งามเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ย งามแฮง โอ้ย แม่น หมู่หมานจ้ะพี่น้อง
หมานอยู่ครับมื้อนี้
บ่มีหม่องติเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้มาพ้อกันในเช้าวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า
แม่นครับผม เข้าพิกัดกับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
จ้า เมื่อคืนก็ฝนตกเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ ไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้า ว่ามื้อนี้เฮาสิได้สิหมานเห็ดหยัง ไปจ้า
ครับผม ไปกันเลยครับผม
ดอกแรกแหกหมานจ้า
ตุ่มสวยๆ กอแดงครับผม สเต็ปเดิมเนาะ
จ้า อู้ ขายาวแฮงดอกนี่
ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ เด้อครับพี่น้อง บัดนี้ ตุ่มนี้ก็งามๆ เนาะ
จ้า กำลังงามๆ
พี่แม่ก้อง ฮ่มนี่หลายดอกคือเก่าครับผม
ฮ่มเมื่อวานเนาะพ่อกองเนาะ ที่เฮาได้หลายๆ เนาะ เกือบ 30 จ้ะฮ่มนี่
โอ้ ยังมีบานอยู่ครับ อู้ ขาใหญ่เลย
ป๊าด พี่น้อง ขาเพิ่นคักขนาด พี่
ต้นไม้อยากเปียกแน่เด้อครับพี่น้อง แม่น พ่อกองก็สิไปได้ช้าแน่เด้อบัดนี้
มีแต่ขาใหญ่ๆ เนาะ
แม่น
พี่ดอกนะ
มีแต่ตุ่มสวยๆ ไปทางพุ้นอีกครับผม
ฮ่มเดียวกันเนาะ
ต้องหันได้เท่าไหร่ ได้สี่
สี่ดอกจ้ะ ดอกที่ห้า
โอ้ ขามันสิขาใหญ่เด้อพี่น้อง
อวบขนาด ดี ถือว่าเพิ่นใหญ่เร็วเนาะ
แม่
หกดอกแล้วนะ
โอ้ คู่แพ็คคู่
ป๊าด พี่น้อง แม่นะจ๊ะ อุ้ย งามคักจ้ะ โอ้ยเนาะ
แพ็คคู่ขาใหญ่เลยครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ ดูสวยๆ เลย
ดอกใหญ่ ขาเพิ่น <laughs> ป๊าด พี่น้อง โอ้ย ปวกเจาะเพิ่น เอาได้ดีเนาะ
ได้แล้ว ยังมีอีก เท่าไหร่ล่ะ
ห่วย ลืมเลย
หนึ่ง หก เก้า 10 พอดี
10 ดอกนี้เนาะ
แม่น เนี่ยยังอยู่แต่เจ้าของเพิ่น
<laughs> นี่
โอ้
เดียว แฝดสยาม สามดอกจ้ะพี่น้อง เฮ้ย นี่พี่น้อง เฮ้ยเนาะ โห
เฮ้ย เป็นเงาเลยครับ
เฮ้ย อ่อนซ้อนเงานี่แฮงพี่น้อง
อย่างสวย นี่ครับ อย่าบาดมือเลยค่อยๆ เอาหญ้าออกเลยแม่ก้อง มันจะได้ 14 เนาะ
แม่นจ้ะ
11 10 กว่าดอก หุ่มนี่ก็งามๆ ครับผม
ตูมกำลังงามจ้ะพี่น้อง อุ้ย
อุ้ย
ตัดขามาเลย
สวยๆ เลย
แม่นจ้ะ
งามเนาะ
จ้า
คือว่ามันออกเรื่อยๆ
แม่น ออกแน่ซุ่มอยู่จ้ะ
นี่ฝน ฝนตกอีกนี่ ฝนหย่อยอีก แต่บ่แฮงปานใดก็น่าจะซุ่มอยู่เนาะ
จ้า
ตูมสวยๆ
งามจ้า งามแฮงเนาะ
อุ้ย ขายังงามๆ แดงเข้มขนาดครับผม
แม่นจ้ะ ตูมน้อยจ้ะ ตูมนี่ แต่ว่าแกงหวานเนาะ
ดอกละคำ
แม่น
งามๆ
กำลังพอดีจ้ะ
กำลังพอที่ตูมนะวันนี้เนาะ
แม่นจ้ะ บาน บานหนึ่ง
เดี๋ยวบานหนึ่งวะ
จ้า ลงเลย
ลงเด้อ
เฮ้ย
งามขนาด
งามงามจ้ะ ตัวแดงอีกจ้ะ
ตูมสวยๆ
แกงหวานจ้ะ
ก่อแดง
ดอกงามๆ
ดูเห็ดก่อออกแม่เว้ย หักเฮาบ่ฮู้
ตุ่ม ตุ่มสวย
ๆ งามแฮงเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
ขาเพิ่น
ถืกเตะ
ถืกตี <laughs> เจ้าบ่พ่อกอง
แม่นอยู่ดอก <laughs> คือ ยังบ่พอเห็ดก็เอิ้นเพิ่น นี่ดอกนี้ยัง
โอ้ย หาเห็ดไว้ถ่าพี่น้อง แม่กองย่างไปทางพุ้น เพิ่นเหยียบบ่จัก สงสัยเตะซื่อๆ เนาะ จังว่าเพิ่นบ่หมุนเนาะ
แม่น
ยังเอาได้อยู่
นี่ครับพระเอก
ดอกนี่งามๆ เลยจ้ะ เอ้ย
อย่างสวยครับ
สวยมาก ดอกนี้ก็สวยจ้ะ
นี่ฮะอีก อุ้ย หลายดอกเด้อหุ่น ดอกสี่ห้าดอกแล้วเนาะ
จ้า
นี่
โอ้ โอ้ย ดอกนี้คืองามแท้
เนาะ เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก หุ่มนี่ มันออกใหม่
แม่นจ้ะ ดอกนี้ โอ้ เพิ่น นี่พ่อกองเพิ่น
<laughs> เจ้าของ
งามจ้ะ กำลังงามๆ เด้อจ้ะ
จุ่มสวยๆ
แม่น อันนี้คือจะเป็นฮอยเหยียบๆ แน่
อันนี้ก็ยังบานนี่ กอคือกันเด้อครับนี่ กอ แม่น มันดอกบ่ใหญ่เนาะ
อุ้ย
มันก็เตี้ยใช่ไหมก็
เพิ่นติดฮากไม้ เบิ่งเพิ่นงอกเลย
ถืกเหยียบพร้อมเลย
แม่นจ้ะ
ดอกนี้ก็ถืกเหยียบครับพี่น้อง
อ้าว แต่ยังได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ ยังแข็งอยู่
แม่นจ้ะ
เอาเลยเนาะ
จ้า แกงหวานจ้ะ
ไปทางผู้หญิงสองดอก นี่ เหยียบเด้
ขาเป็นตำ ปาด ดอกสวยๆ
สวยๆ เลย
ว้าย ลูกเพิ่นล้มเลย บ่เห็นเนาะ
นี่จุ่มงามครับ
กำลังพอดีเลยจ้ะ
ครับพี่ อย่าส่วนต้นไม้แห้งนะครับ
ตำต้นไม้ <laughs> อันนี้เพิ่นขึ้นบ่ได้เนาะ เพิ่นคาฮากไม้
แม่ อุ้ย ใหญ่เด้อ อุ้ย ขา
ขา อีกจ้ะ
นี่จุ่มงามเนาะ
จ้า
ตูม
กำลังสวยจ้า นี่มีแต่รุ่นแกงหวานเนาะ
แม่น
มันจะเพิ่งอีก
ออกแต่อยู่นำทาง เฮ็ดจะได้นำร่องทางย่างเนาะ
นี่
เห็ดกอบ่น่ะ
เห็ดกอ นี่เบิ่งขาเบิ่งทีละ
โอ้ย
แต่ว่าเพิ่นดอกน้อยจ้ะ มุมเดียวกันจ้ะ ได้สี่ดอกอยู่เนาะ มุมนี้เนาะ
แม่น
โอ้ ดอกงามๆ จ้ะ
อยู่ตีนโพนครับ
แม่นจ้ะ กำลังสวยๆ
อุ้ย ขาบักยาวตัวนี้เนาะ
จ้า ตุ่มสวยๆ เลยจ้า โอ้ย งามๆ เนาะ ข้างกันจ้ะพี่น้อง บ่เห็นเพิ่นเนาะ ใกล้ๆ แม่นจ้ะ
แม่นจ้า หน่อยหนึ่ง
จ้า
ตุ่มสวยๆ ครับผม
งามดีๆ ตอนนั้นเนาะ สีเข้ม กอแดงแกงหวานจ้า พุ้นอีก
นี่พ่อกองเปิดใบใหม่ขึ้นให้ลูกเพิ่นล้มเลยดอก ว่าสิเอาไว้เนาะ
เอาไว้บ่ได้เด้อ พ่อกองเพิ่นล้มแล้ว
เพิ่นล้มเลยเด้
แกงเลย
ปวกเจ้าเพิ่นนี่ อุ้ย ขาบ่ใหญ่แต่เสียดาย
แต่เสียดายจ้ะ
ได้คือเก่า ตูมงามแฮง
งามจ้ะ
อู้ ตูมงามแฮง
เอ้า เพิ่นคือเป็นลูกอมหัวใจ ดอกใหญ่เลยเด้นี่เนาะ
แม่น
หลี
หลายแต่รุ่นนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
นี่ก็มี
กำลังงามจ้ะ
แม่น
โอ้ย ส่ำนี้ได้ผ่าเด้อนี่พ่อกอง
โอ้ย ดอกละคำมาสิได้ <laughs> ยำบ่ได้ติ
จ้า
ตูมสวยๆ ครับผม
บ่มีหม่องตีเลยจ้ะพี่น้อง แมงก็บ่ได้เจาะเนาะ
งามเนาะ
จ้า แข็งได้บ่นี่ ได้อยู่จ้ะ แข็งดี
ถึงขาลายเนาะ
จ้า จ้ะ
ดอกน้อยก็ยังมีอีกตัวละ เฮียงกันเลยแม่กอง
อ๋อ แดด
ก็ส่องเลย
จักตุ่มพ่อกอง
สาม อุ้ย อุ้ย มีสามดอก
ใส่ละ เอ้ย
ขาใหญ่เนาะ
จ้า
สีให้ทั้งพีอีกแล้ว เป็นหลีครับ โอ้ นี่แมงเพิ่นมาเลยนะ หอยไหม
นี่บ่ เห็นเลยเด้
เห็นก็แย่งเอาเลย
อ้าว เอาขาไว้เพิ่น
โอ้ พี่แม่กอง คู่คือกัน
งามๆ เนาะ สีนี่คืองามเด้อพ่อกอง แดง อุ้ย มีลูก โอ้ แดง เอาแล้ว เอาเลยเนาะ
เอาตัว นี่ตูมสวย
เอ้ย มีแต่งามๆ จ้ะ อยู่ในเงาเพิ่นเนาะ เงากอจ้ะ
ดีดีแฮง
อุ้ย มีตัวหยังนะ
เฮ้ย เพิ่นนอนกิน
เพิ่นกำลัง
โอ้ย ขานี่ก็
เอ้ย พี่น้อง งามแฮงพี่น้อง เพิ่นก็บ่ทันได้เจาะเนาะ กำลังโผล่
ใหญ่แล้ว
ดอกใหญ่เนาะ
แม่น เพิ่นขึ้นบ่ได้ ขาหักใหม่
จ้ะ
เพิ่นขาวครับ
อุ้ย แฝด เพิ่นนอนท่าจ้ะ งามเลยเด้อ กำลังออกใหม่เนาะ
ตุ่มสวยๆ ครับผม
แม่นจ้ะ ฮ่มนี้มีจักดอก สาม แม่นเลยเนาะ ฝั่งพุ้นอีกจ้ะ ว่าแต่สาม บ่แม่นเด้อนี่ นี่ดอกสองพุ้นเนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง
เป็นบานเนาะ
แต่ว่าทางพุ้นอีกสองเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น อุ้ย ขา
บานบักงามจ้ะ อ้อมโพนเลยนะ คนละฝั่งโพนจ้ะพี่น้อง
ได้บานเนาะ
ใบไม้เพิ่นหนา
แดดก็ส่องเด้อพี่น้อง ภาพอาจจะบ่ชัด
มา ดอกนี้เป็นจังใด
ยังเพิ่นขึ้นบ่ได้ ขาหักใหม่
ใช่ละ อุ้ย คันแม่นเพิ่นบ่ขาหักใหม่นี่งามแฮงจ้ะ
อันนี้
พ่อกองเฮ็ดจังใดนี่
บ่เห็นเพิ่นจิ
โอ้ย แต่ว่ายังได้อยู่จ้ะ
ได้ ของแนมเห็นดอกพี่เนาะ ก็ย่างเล็งใส่ดอกพี่ บ่ได้แนมดอกไก่
ฟ้าวคักตินะเนาะ แดงหนาจ้ะ ขาเพิ่น
ขาครับ มาเบิ่งพี่แม่ก็
โอ้ย
เบิ่งครับพี่น้อง
ก็จะคือเห็นงามเลย
คนงาม
โอ้ย โอ้ย แฝดหลายแฝด
เป็นเงาเลย
โอ้ย พี่น้อง เงาหนึ่งจ้ะ สี่ดอกเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
โอ้ย งามแฮง
บานนี่ก็สามบาน
โอ้ยเนาะ ใช่ดอกเพิ่นบานใหม่
แม่น
ยังเอาได้อยู่
มันเป็นแข็งงามๆ อยู่
จ้า ท้องขาว บานมื้อนี้แล้ว รุ่นเดียวกันเนาะ
แม่น
กอดต้นไม้เด้อเนี่ย อึ๊บ อุ้ย ดอกนี้งามจ้า
พี่ไว้ก่อน หลายดอกอยู่เด้อ
เนาะ เพิ่นอยู่ในหกๆ เนาะ
แม่น
เพิ่นเลยเหลือ
นี่กำลังสวย
เฮ้ย เอ้า
เอ้า แมงมุมนะ
ออกแม่ อุ้ย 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 อุ้ย
จ้ะ ไปหลบฝนมั้ง <laughs> นี่ตั้งพี่อีก เป็นมีลูก เอ้า สวยๆ เลย
เพิ่นซ้อนกันจ้ะ เหง้าเดียวกันจ้ะพี่น้อง
ปาดครับ
พี่
หญ้า หญ้า
หญ้าบาดเด้นี่ หญ้าบาดมือคนเด้นี่ มีกระตุ่มใหญ่
งามขนาดเนาะ
ตุ่มงามจ้ะ
เก็บดอกนี้ก่อนเฮา
มุมเดียวจ้ะพี่น้อง แค่มีจักดอกเนาะ นับ
มีทั้งตุ่มทั้งบานเด้อ นี่ยังแดงอยู่
ดอกที่สองจ้า ดอกสามจ้ะ
เป็นเหง้า เป็นเหง้าเลยเนาะ
จ้า เอ้า ดอกสี่ ดอกห้า ดอกที่หก โอ้ย แต่ว่าเพิ่นดอกน้อย
บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็เห็ดกอคือเก่า
จ้า เจ็ดจ้ะ
เดี๋ยวเราก็ยาวไปก่อน
อ้าว แปดดอก อุ้ย เก้า ตัวนี้เอาเลยบ่ แกงหวานอยู่จ้ะ
ขาใหญ่นี่
10 จ้ะ
แอบส่องแน่เด้อครับพี่น้อง
11 จ้า 12 จ้ะ 13 14 พี่ พี่ดอกนะ
อุ้ย แม่โปเพิ่น
หอมเดียวจ้ะ จุ่มกัน 15 จ้า โอ้ย บานกับบานงามๆ
แม่น เห็ดกอคือกัน
แม่นจ้ะ เป็นหักดอกเนาะ
บานนะ
ดอกนะ
เรื่องนาบ่ดอก
ตัวนี้เป็นกอจ้ะ
เป็นกอเนาะ
จ้า อุ้ย หม่องตีจ้ะ กำลังพอดีจ้ะ
แกงหวานๆ ครับ ตุ่มสวยๆ คือกัน
ถั่วแดงแกงหวานจ้ะ ตุ่มงาม
พี่น้องเฮาก็มาเฮ็ดหลายได้มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ กอแดงจ้ะ ตูมงามๆ กอแดง
ตูมก็งาม
แม่นจ้ะ เพิ่นแหม โอ้
<laughs> มีดบ่เข้าบ่
เห็ดผึ้งขาวจ้ะ กำลังงามๆ เนาะ
แม่น
จ้ะ
ได้บ่ล่ะดอก
เบิ่งก่อน ยังหนุ่มอยู่จ้ะ ท้องขาวอยู่เนาะ
กอแดงอีกครับผม
ตูมงาม
อาหารคือยังที่ขึมๆ มันแดดอีกล่ะ
อันนี้พี่น้องเพิ่นเตะบ่จัก เพิ่นหลุมเลยจ้ะ เตะใหม่ๆ เนาะ
แดงครับผม
แกงหวานจ้า
ในฮ่มนี่จักดอกนี่ก็
สาม สี่ สี่เนาะ
สี่ดอก สี่ตูม
แม่นจ้ะ ตูมนี้ก็งามๆ เฮ้ย มีแต่ตูมงามๆ เป็นตูมใหญ่เนาะ ตูมหนึ่งเนาะ
แม่น
กอแดงจ้ะ
หนึ่งตูม
จ้ะ
ตูมใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง เป็นค่าหักนะ
แม่นจ้ะ หักไม้ดันเพิ่นจ้ะ กอแดงฮ่มนี่หลายดอกเนาะพ่อกองเนาะ
มีแต่ตูมงามๆ ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ดอกนี้เฮาปกไว้จ้ะ
ไหนเป็นไงเนาะ
จ้า สองดอกฮ่มนี่หลายดอกเด้อจ้ะพี่น้อง
นี่ดอก
อุ้ย ขาเพิ่น สาม
พี่ครับ พี่ ทั้งพี่บัดนี้ พี่ อย่างสวยเลย เป็นแดงๆ เลยครับ
โอ้ย งามแฮง โอ้ย สวยมาก
กำลังงามเลย
ห้าดอกแล้วเนาะ หกจ้ะ
นี่ดอกปกไว้เด้อ
จ้า เจ็ดดอก โอ้ย ฮ่มละหลายๆ ดอกก็ดีเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
หมู่หมานจ้ะพี่น้อง
หมานอยู่ครับมื้อนี้ ฮ่มละหลายดอกอยู่ พี่ ทั้งพี่อีกครับพี่น้อง
หมุน
นี่
เก้าจ้ะ
เห็นกล้องเอาดำนะครับ แดดก็ส่องแน่เด้อครับ
10 จ้า
นี่สวยๆ เลย
11 อุ้ย ห่มเดียวจ้ะพี่น้อง 12 ดอกจ้ะ
อีกหนึ่ง ดอกงาม
ๆ จ้ะ กอแดงจ้า ตูมงาม ดอกงามๆ จ้ะ
เอาอีกแล้ว
ละโงกเหลืองจ้ะ
เหลือง ละโงกเด้อครับนี่พี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นดอกน้อยเนาะ
<laughs>
เพิ่นดำจ้ะ
ดำอีหลี <laughs> เพิ่นดำอีกครับ
จ้ะ นกน้อยจ้ะ อุ้ย แต่ยังแข็งอยู่ อุ้ย อิหยังนี่
นี่ตูมงามก็มีครับ
ดึงบ่ขึ้นแม่
หักละ
จ้ะ
แดงหนาเนาะ
จ้า
ดอกงามครับ
แดงหนาอีกจ้ะ
ทั้งตูมทั้งบานเนาะ
จ้ะ
ตูมงามเนาะ
จ้า
บ่แม่นตูมแม่ บานกำลังงาม พี่ตูมเพิ่น แดงหนาครับ เห็ดขาวดินเห็ดหยังเฮาก็คือเฮาเก็บเอาเลยเนาะ
จ้า
ให้พี่น้องเบิ่ง ครับ ได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วครับผม ไปเบิ่งผลงานในแม่กองเลยครับ พาพี่พาน้องเข้าป่าเก็บเห็ดมื้อนี้เนาะ สิโชคสิหมานอยู่บ่ ไปเบิ่งกันเลยครับผม
จ้า มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ กอแดงล้วนๆ เด้อจ้ะ
มีแต่ตูมครับ จ้ะ นี่ครับ
เอ้ย งามๆ เลยจ้ะ แม่นจ้ะ ห่มละหลายดอกอยู่เนาะ พ่อกองเนาะ
แม่น หมานแฮงครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ มื้อนี้ก็หมานจ้ะพี่น้อง ห่มละ 10 กว่าดอกก็มีจ้ะ
อันนี้เป็นเห็ดแดงนา เห็ดกอบานกับเห็ดขาวดินก็บ่ได้เก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับ หลายๆ ดอกเนาะ
แม่นจ้ะ บางดอกเฮาก็เก็บเลยเนาะ
แม่น
เฮาย่างไกลกันเฮาก็เก็บเลยจ้ะพี่น้อง จ้า ก็ได้กะต่าหนึ่งกับเห็ดรวมก็ได้เคิ่งต่าใหญ่จ้ะ
แม่น
นี่กะต่าขนาดกลางจ้ะ ก็หมานอยู่จ้ะ ละโงกพ้อดอกเดียวจ้ะพี่น้อง ก็หมาน ถือว่าหมานเนาะ สำหรับคลิปนี้ แม่ก้องก็ขอฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ก้องพาหากินแหน่เด้อจ้า
พอเฮาได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งต่อๆ ไปเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ครับผม จั่งใดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ก้องพาหากินเด้อครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านนะครับเนาะ ที่คอยมาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทางช่องแม่ก้องพาหากินครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม ก็ฝากไว้นำพี่นำน้องไว้อีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับคลิปวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ครับผม พ้อไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ